สวัสดีครับสวัสดีน้าๆนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมในช่องของโจอีสานบ้านนาครับผม วันที่สิบห้าออกไปยังขึ้นคือเก่าครับผม หาลมเบิกป่ายังมันขึ้นเนาะ หลังจากฝนตกหลายมือแล้วครับน้าๆครับ ก็สิพามารอเบิ่งเนาะครับ ว่าสิมีป่าขึ้นมาบ่ กับไม้เก่าไม้เดิมเลยครับผมป่าบัวเนาะ เขามาลุ้นมาติดตามน้ำกันครับผมว่าสิได้ผลงานบ่ สำหรับขึ้นมื้อนี้เนาะ ไปเดี๋ยวทะลุน้ำกันครับผม เดี๋ยวสิพายางเลาะไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่เนาะครับเนาะ เพิ่งยางลงมาครับผม ยังบ่พอป่าเลยครับ ฝนบ่ตกอะน้ำบ่ขึ้นเนาะ แห้งลงคือเก่าครับพี่น้องครับ ปลาคอหน่อยวะ ใส่ปลาเกลือครับ ไปซ้ำ มุดซ้ำครับ คอหน่อยใส่ปลาเกลือเนาะมุดลงซ้ำ บ่ทันซ้ำครับผม พายางด้วยปลาบัวคือเก่าครับ บัวครับ ไปแล้วครับ ใช่แล้ว หุ่นนี่จะขึ้น อืม บัวท่านอีกแล้ว เขาปลาไปอีกแล้วนะ โอ้ยหน้ามันคุ้นครับ มันก็เลยเบิ่งโตยากเนาะ น้ำคุ้นครับนายๆครับเป็นไงคุณ ก็ควายมันลงเนาะ เสียดายอยู่ พระเจ้าปล่อยควายลงมากินใน หญ้าเนาะ มาโซนทางนี้ น้ำขุ่นเลย บ่เห็นโตเลยครับ เสียงป่าอยู่ในป่าผมครับผม เข้าป่าไปแล้ว จะได้ยิงป่าบ่เนาะมื้อนี้ ไปแล้วครับน้าคุณ โอ้ย บ่ทันแล้ว บ่ทันครับผมเข้าป่าไปแล้ว เดี๋ยวทะลุนกันไหมครับ คอครับ คอปลาเลยครับนั่นนะครับคอครับ โดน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  โดนแล้วครับนั่นนะครับ ตัวแรกมาแล้วครับผม โดนแล้วโดนแล้ว โอ้ยเสือสิได้ยิงป่า ย่างตึงโดน ใส่งามอยู่ครับผม นี่ครับนานาครับ ใส่ สวยงามครับ ขออนุญาตเก็บป่าครับนานาครับ ไปลุ้นกันต่อเนาะ ยังมาตั้งโดนเพิ่งได้ยิงป่าครับ ของใบบัว พันคิงอะไรครับนานาครับไปเดี๋ยวขออนุญาตเก็บป่าครับ ป่าครับป่าครับนานาครับ โอ้ยบ่ทันอีกแล้ว เรียนแต่เข่าป่าเนาะ นี่ตะโตงามๆครับ อืม ไม่ขนาด เห็นไฟแลนเข่าเลยครับ บ่หยุดเลยครับ ขนาดว่าหกหกนะ เห็นไฟบ่ได้ครับ ปกคอเนาะ ว่าจะเห็นไฟแลนอย่างเดียวครับผม อีกอย่างหนึ่งน้ำมันก็ขุ่นเนาะ คุ้ยมันลงครับ ถ้าควายบ่ลงเนี่ยมันจะเห็นชัดเลย น้ำใสดีเลย อันนี้ควายลงแล้วมันก็ขุ่นเลยครับ เสียงป่าครับนั่นน่ะ ตะคืนน้ำ ได้เลยน้ำขุ่นโพดว่ะ เรียนไปทางใด มีแต่น้ำเป็นคลื่นครับ แต่บ่เห็นว่าป่าแล่นไปทางใด ยิ่งตามก็จะสิยิ่งไปทางไหนเนาะ น้ำขุ่นแห้งหลาย มุดแล้วครับ เอาหน้าสียางเลาะ เขาเบิ่งแถวปลาทูบอีกเนาะ เพื่อปลาใหญ่อยู่เนี่ยข้างๆปลาเนาะ ว่าส่วนมากมันสิเอายากจักน้อยครับผม พอไฟแล้วมันสิแล่นเข้าปลาเนาะ คือจังเมื่อกี้เลยครับ ตัวคู่มันก็กระแล่นลงน้ำลึกครับ อีกตัวหนึ่งมันก็สิแล่นเข้าปลา ฟุกครับเมื่อกี้ยิ่งตามถือเซย ถือว่าฟุกเนาะ ป่าหลายอยู่ครับนั่นน่ะแต่ว่า หกครับ มันนี่หมองลบหมองส่วนหลายเนาะ ส่วนมากป่าที่เล่นเขาข้างในอยู่ เชียงป่า เชียงป่าเข้าไปเลยครับ จะขืนน้ำครับนั่นน่ะ อืม เล่นเข้าไปแล้ว โอ้ น่าจะตัวใหญ่อยู่เนาะ คืออยู่บ่ทันหรอกครับ อุ้ยอันนี้เต่าครับ เกือบมันผมยิง เต่าน้อยครับ โอ้ยเสียดายเด้ อืมอืม มันก็น้ำติงคุณ เข้าไปข้างในเหรอ บ่ทันครับนั่นน่ะ โอ้ย หกคักโพดเนาะ ยิ่งน้ำกะใหญ่มัน คือเงาทูบแล้วมันดึงบ่ออกครับ หกคักโพด เอาไหมครับนั่นน่ะเอาไหม กี้เห็นเป็นคลื่นน้ำอยู่นี่ครับนั่นน่ะ ไปแล้ว โอ้ไปรีใส่ เห็นแต่คลื่นน้ำไวๆเงียบเลยครับ บ่เห็นซ้ำครับ ปลาคอไปแล้วครับนั่นน่ะ เสียงป่าสวบอยู่ในป่า มันบ่มีเรือเนาะ มันมีเรือมันสิดีอยู่ครับ ไปไหน <coughs> คอครับนั่นน่ะ อ๋อมุด <laughs> ไม่รู้ว่ามุดไปใส่ ใส่ก็งามอยู่เนาะแต่ว่ามุดครับ หมดเลยนะนายไม่เห็นซ้ำ ไม่ขนาด ใส่งามเลยเมื่อกี้นี่ น้ำมันขุ่นหมด เห็นแบบเห็นแต่หัวครับเมื่อกี้เนี่ยเนาะ ลงแล้วก็ไปเลยครับมุด ขี้ตม ไปไงครับพี่น้องพุ่นไปแล้วอุ้ย พุ่นพุ่นอ่ะ โอ้ยเสียดายเลยพุ่น โอ้ย บักไงเลย โอ้ยเสียดายครับนานาครับ โอ้ย อืมพุ่น ไปยัง เสียละ เห็นแต่ขีบหลังคุณ โดนบ่ โดนบ่โดนบ่ เอ้าโดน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 โอ้ใส่งามเลยครับตัวนี้ โอ้ตัวใหญ่เลือดครับ ถึงไหนวะ เห็นแต่ขีบหลังเขาปลา โอ้ฟุกเลยครับนั่นน่ะ โอ้ โอ้ โอ้เสียดาย <laughs> ห้อยเลยครับ เขาหางสอดปากครับแล้วนะครับ โอ้เมื่อกี้คูมันแห่งตัวใหญ่กว่านี้ครับ อืมเสียดายปลาช่วงนี้มันจอยไปหน่อยหนึ่ง โอ้ โอ้เขาช่วงนี้ครับช่วงหางสอดปากครับนั่นนะครับ นี่ครับห้อยเลยครับ เสียบไม่ย่างครับผมเอา มันมันครับผม ฟุกเลยครับ เสียดายคูมันเนาะ สงสัยปลาที่เขาคู่ครับนั่นน่ะบ่แม่นปลาลูกคอกเนาะอันนี้ ปลามันกำลังน่าจะขึ้นมาไข่เนาะ แต่ว่ากระจ้อยไปหน่อยนึงครับนั่นนะครับบ่เป็นยังครับไป ห้อยเลยครับปุ่นนะ <laughs> ฟุกเลยครับไปมันมันครับ เก็บปลาก็น่าๆครับ เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงมันสวบเนาะ เสียงสวบอยู่ทาง เอา อะไรก็ถือว่าฟุกครับ ที่ได้มันจอยไปหน่อยนึงเอาก็ว่าเป็นยังครับ ปลาคอครับ เรียบร้อยนะ น็อกเลยครับผม <laughs> เข่าหัวครับน็อกเลยครับ <coughs> เห็นตะขาวๆเนาะ เพราะว่าน้ำมันขุ่นครับนั่นน่ะ เรียบร้อยเลยครับ เข่าหัว น็อกเลยครับ นี่ครับนั่นน่ะเข่าหัวเลยเนาะ นี่ครับผม กลางหัวครับเรียบร้อยเลยครับ ใส่งามเลยครับนั่นน่ะคุณ ไป ไปลุ้นกันต่อครับ